สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Life Style in Denmark เด้อจ้าเด้อ เข้าป่ามาแล้วละเลิกงานแล้วก็ขี่เลยเข้าป่าเลยจ้าบ้านซ่องจะว่ากลับดอกจะเลิกเข้าป่าก่อนเลย อยู่ในป่าเห็ดจ้ะ เมื่อกี้เห็นเขาเจ้าปั่นจักรยานอยู่กระซางจ้ะ มื้อนี้มาผู้เดียวบอกกับอันมาดามเฮ็ดเพิ่น มาดามเฮ็ดเพิ่นเป็นเก็บอยู่ป่าข้างบ้านเพิ่นนะจ้ะเนาะจ้ะก็เลยมาป่าข้างบ้านเจ้าของ เลิกงานมาแล้วจ้ะก็เลยเข้าป่าแล้วจ้ะบ่ได้กลับฮอดบ้านอยู่ มึงจอยใส่เบิ่งเด้อจ้าเด้อแต่ว่าก่อนสิย่างขึ้นมาฮอดเทิงๆพี่อั่นจ้ะก็ได้เก็บเห็ดดำมานำทางจ้ะบ่ได้ถ่ายคลิปหรอกเก็บเป็นร่องเก็บเบิ่งซื่อๆนี่แหละจ้ะ อันเดี๋ยวจอยสิให้เบิ่งในตะกร้าเด้อจ้าเด้อแต่ว่านี่จอยสิให้เบิ่งกันเห็ดผงหวานก่อน เห็ดผึ้งหวานลักเกิดจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าได้ฟิวคักหลาย สมกับปลาคิดฮอดปลาอยู่จ้ะมาจ้าจอยสิให้เบิ่งเห็ดผึ้งหวานเนาะ เห็นยังบ่นี่พ่อแม่พี่น้องจ๋า อันนี้ก็เห็ดผึ้งหวานนะจ้าเด้อ พุ่นนะพุ่นนะ วาย <laughs> เอา พุ่นนะจ้ะน้อยๆอยู่ตรงพุ่นกัน เห็ดผึ้งเขากำจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พุ่นนะดอกหนึ่งเก็บไปทีละขั้นตอนจ้า วาย <laughs> ก็ห้อยเจ้าของปลาซอยไปกินแน่แล้วเนาะจ้ะเนาะกะสร้าง มื้อนี้สิเก็บไปแกงนะจ้ะเก็บไปนี่ออกจากป่านี่ก็สิพาแกงเลย สิพาแกงหน่อไม้กินกับข้าวเนาะจ้ะเนาะจะแช่ข้าวเหนียวไว้ตั้งแต่มื้อเช้านี้แล้ว จ้ากะสร้างจ้ะมึงจะใส่เบิ่งเห็ดดำในตะกร้าเด้อจ้ะเด้อ นี่ละจ้ะเห็ดดำเมื่อกี้ที่ยังเก็บขึ้นมาเมื่อกี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะไปหาต่อเนาะ เห็นยังบ่นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จอยสิเปิดให้เบิ่งเด้อ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เห็ดเพิงหวานเอ้ยเห็ดเพิงอัน เลือดจ้ะ ตั้งตูดปูดอยู่ แข็งแกร่งแข็งแกร่งขนาดจ้า เห็ดตูดปูดอยู่พอพี่น้องดอกบางไงหนึ่งจ้ะ เนี่ยจ้า โอ้ย เก็บไปสดๆสิผ้าแกงเลยจ้ะ บริลาบดีเลยมันนี่แกงอย่างเดียวเนาะจ้ะเนาะ หาต่อจ้า ว้ายพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็นบ่นี่จ้า โอ้โอ้ตายตายตายว้ายจ้ะเอ้า <laughs> หักจ้ะมันหัก โอ้ยเงาเพิ่นน่ะถือเจ้าป้ากินไปแล้วจ้ะ แต่ว่ายังอันนั้นสวยงามอยู่ดอกแข็งปังเลย เอาคือเก่าจ้ะ เนาะ กระสร้างจ้ะพุ่นได้คือเก่า ดอกแข็งปักใหญ่หนึ่งจ้ะ เสียดายบ่ได้มัดต้นมัดกอมันนะจ้ะเนาะ ไปจ้ะไปหาตัว ว่าสิกรีดเนี่ยก็บ่ได้กรีดอดเลยจ้ะ <laughs> ไปจ้าไปหาต่อ โอ้ยเห็ดผึ้งเขากำดอกนี่จ้ะ ยังใส่ได้อยู่จ้ะ งามอยู่ ไปหาต่อจ้า ย่างเงินเล็มเห็ดดอกเห็ดหม่องละดอกสองดอกจนลอยจ้ะ <laughs> ไปจ้า ไปหาต่อจ้ะ เห็ดผึ้งหวานกำพร้าดอกนี้จ้ะ เอานี่ก็เหลือแต่หมวก โอ้ย ผู้ดอกเงาบักใหญ่หนึ่งจ้ะ เมื่อวานบ่ได้ขึ้นมาหลายจ้ะ หมวกก็เอา เงาเพิ่นกินไปแล้ว เจ้าของเอาหมวก โอ้ย เสียดายนะจ้ะ มาเบิ่งจ้า มันหยังคะ โอ้ นี่ก็เห็ดผึ้งหวานอีกแล้วจ้ะ มึงเนี่ยจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน เงากันเจ้าป่าก็ซอยไปกินแล้วล่ะจ้ะ แบ่งผู้ละครึ่งเนาะ ครึ่งต่อครึ่งจ้ะ ใครอยู่มันงามอยู่ จ้า ไปหาต่อจ้า เห็นหยังบ่คะ พุ้นนะจ้า ฮะ เห็ดผึ้งหวานเด้อจ้าเด้อ เห็ดผึ้งหวาน เพิ่นน่ะแอบออกสิแล้วจ้ะ พุ้นน่ะ สวยบ่คะ ตันจิลืออยู่จ้ะ ไปจ้า ไปหาต่อ มันเห็ดผึ้งหวานมันกำลังเกิดอีกจ้ะ นี่หน่อยๆ แน่ๆ งัดเอาหมดละจ้ะมื้อนี้ หน่อยโพด อันนี้ไม่ตะกอมันนะจ้ะ แต่ว่าอันนี้เอาอยู่นี่ เบิ่งดอกนี่จ้ะ อันนี้ก็สิเหลือแต่หัวแต่เงา พอไปใส่แกงหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไปจ้ะ เบิ่งแน่นี่ สองขนางน้อย แหล่ตอดปอดจ้ะ ไปจ้ะ ไปหาต่อจ้ะ จ้า อีกดอกหนึ่งพุ้นน่ะ หุย <laughs> เห็ดผึ้งหวานจ้ะ อันนี้สวยจ้ะ มันเกิดอยู่ในอันกอหญ้าเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยสวยซั่นแหละพุ้นน่ะ แข็งเป๊ะเลยจ้ะ แข็งปังเลย ดอกงามขนาดเนาะ ไปจ้า ไปจ้า ไปหาต่อเนาะเรา ดอกงามขนาด ว้าย พ่อแม่พี่น้องจ้า เจอแจ็คพอตจ้า โอ้ย <laughs> ว้าย สามดอกเรียงกันจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า ว้าย <laughs> ว้าย คือว่าจังสั่นจ้า คือว่าจังสั่น พ่อเอ้ย ว้าย คือว่าจังสั่นจ้า อุ้ย เบิ่งแน่นี่จ้า สามดอกเรียงกันหลายสายอยู่พุ้นน่ะ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง ว้าย <laughs> ดีแล้วจ้า ที่จอยขึ้นมามื้อนี้ โอ้ย เบิ่งสิดึงยาว ใครเบิ่งคักๆ เด้อจ้าเด้อ พุ้นน่ะจ้า เห็นบ่จ้า เห็นบ่ ว้าย เอาขวมตาข่อย <laughs> เบิ่งแน่นี่จ้า เห็นบ่เนี่ย ตาสะออนบ่นี่จ้า อื้อหือ โอ้ย คือหมานคักแท้ พ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งแน่จ้า อื้อหือ พุ้นน่ะ ขาเพิ่น พ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดตูดปูดอยู่พุ้นน่ะจ้า พุ้นน่ะ ว้าย โพดแล้ว โพดแล้ว มึงดอกนี่จ้า ดอกพะนางน้อยนี่ อุ๊ย นี่หยังอยู่คะ บ่จ้า เบิ่งแน่นี่ สามดอกจ้า สามดอก อื้อ โพดจ้ะ โพด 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 โพดแล้ว โอ้ย ฟังเสียงพ่อแม่พี่น้องจ้า ฟังเสียง เห็ดเผิ้งหวานหลงโคกเกิดจ้า โอ้ย ดีนะที่จอยขึ้นมามื้อนี้จ้า เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งจอยสิ อุ้ย ปาด พ่อแม่พี่น้อง ปาด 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 จ้า พุ้นน่ะ เต็มกำมือเอาโลด ว้าย อุ้ย มาสร้างว่าแท้บัดทีนี้ มึงดูจ้า ดอกน้อยเพิ่นดู อุ้ย แม่มันนี่ อื้อหือ ดอกสวยจ้ะ ดอกสวย เบิ่งนางงามอันนี้จ้ะ โอ้ย อุ้ย <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นบ่จ้า อุ้ย สวยค่ะ สวย แม่มันนี่ โอ้ เลิศ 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 พ่อแม่พี่น้องจ๋า เลิศจ้า เลิศคัก อุ้ย ปาดติโถ คันบ่ได้ขึ้นป่ามื้อนี้นะ มันเสียใจอย่างแรงเลยล่ะจอยมื้อนี้ โอ้โห สุดยอดเลยจ้ะ สวยงามคักขนาดพ่อแม่พี่น้องจ้า แต่สะออนบ่จ้ะ โอ้โอ้โอ้ ให้ส้มเบิ่งจักบาทกันเด้อจ้าเด้อ มันงามคัก มันงามอีหลีจ้า กำเต็มมือเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ปาดติโถ เจ้าคือโชคดีคักแท้ มาดามเห็ด เจ้าซักตายบัดนี้ละมาดามเห็ดเจ้า เจ้าบ่ได้มาป่านำข่อยนะ เบิ่งแน่นี่ ดอกแข็งปังเลยพ่อแม่พี่น้องจ้า เอาใส่ตะกร้าสิคะ จะรออะไร ยับมาค่ะ ตะกร้าจอย อือหือ พุ้นนะจ้า พุ้นนะ นี่ก็เห็ดเหลืองนะจ้าเนาะ เห็ดเหลือง ยับเข้าไปข้างในจ้า เห็ดดำบ่แม่นเห็ดเหลือง บอกไปจ้าก็ได้ มาบัดทีนี้ เสี่ยวนางงามนี่มาเมือบ้านบัดทีนี้เนาะจ้าเนาะ พุ้นนะ อือหือ ปาด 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 เต็มกำมือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น่า เป็นยังไงบัดทีนี้ จื่อบ่ คันบ่ได้มามื้อนี้เสียใจขนาดจอยนะ อุ้ย เห็นอีกดอกหนึ่งจ้า เห็นอีกดอกหนึ่ง เอาฟ้าว เอาฟ้าว พ่อแม่พี่น้อง ว้าย พุ้นนะจ้า ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่ง เห็นบ่คะ อุ้ย ว้าย อุ้ย โอ้ ตาย ตาย บัดทีนี้จ้า โอ้ย มาดามเห็ดขา มาดามเห็ด อุ้ย ขาเราแม่ ปาดติโถ โอ้ โอ้ โอ้ย พี่หยาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งจักบาทกันเด้อจ้าเด้อ ปาด มางามคักแท้บัดทีนี้ โอ้โห ตาย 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 จะถ่ายรูปจักบาทกันเด้อจ้าเด้อ โอ้ย เบิ่งจอยสิพาดึงขึ้นมาเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า อุ้ย พุ้นนะจ้า ว้าย เลิศ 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 <laughs> โอ้ย ตาย บัดทีนี้เต็มกำมือเลยจ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่ง อุ้ย ได้ฟิลขนาดจ้า ได้ฟิลขนาดมื้อนี้ ปอด งึด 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 เป็นหยังพวกเจ้าคือมาหลงเกิดจ้ามื้อนี้ โอ้ย ดีนะจอยยังย่างทั่วป่าอยู่จ้า บ่ได้ทั่วดอกจ้า โอ้ย เลิศจ้ะ เลิศ เลิศ แข็งปังเลยจ้ะ ดอกสวย กบหลุมไว้จ้ะ กบหลุมไว้ อื้อหือ พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ว้าย พ่อแม่พี่น้องจ้า โพดอีหลี มึงเห็ดสองดอกนี่ก็ อื้อหือ ได้ฟีลขนาด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักสิตั้งท่าได้เห็ด <laughs> โพดโพบักโม่บักแตงจ้ะ ว้าย สุดยอดเลยจ้ะ ไป ไป ไปหาต่อจ้ะ เจอจะพ้ออีกเนาะ อุ้ย สะออนแฮงหลายจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง โพดโพบักโม่บักแตง ดอกเห็ดแม่จ้า จ้า พ่อแม่พี่น้อง เห็ดเผิ้งดอกนี้ หมวกเจ้าป่าเพิ่นซอยไปกินแล้ว แต่ว่าตัวนะคะ พุ้นน่ะ ยังแข็งปังอยู่จ้ะ กะซ่างเอาคือเก่าจ้า โอ้ย สะออนดอกเห็ดในตะกร้าเจ้าของ พ่อแม่พี่น้องจ้า ยิ้มปากบานอยู่ผู้เดียวจ้ะ เพิ่นได้ดอกเห็ดอันยักษ์ใหญ่เพิ่นละงาม มันงามแล้วเพิ่นละสะออนจ้ะ จอยนะ ยิ้มปากบานอยู่ผู้เดียวในป่านี่ล่ะจ้ะ <laughs> พาเล็มเห็ดอัน พ่อแม่พี่น้อง จอยสิพาเล็มเป็นเห็ดอันดำจ้ะ แล้วก็สิพากลับแล้ว เพราะว่าปลื้มใจแล้วจ้ะ ภูมิใจอย่างแรงเลยมื้อนี้ ได้เก็บเมื่อกี้นี่ ได้เก็บเห็ดผึ้งหวานจ้ะ ได้เก็บเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานยักษ์สามดอก ดอกปักใหญ่หนึ่งพ่อแม่พี่น้องจ้า มีความสุขหลาย สมกับอยากเข้าป่าอยู่มื้อนี้ จะแม่นโชคดีคักหลาย เมื่อวานก็ว่าโชคดีแล้ว มื้อนี้ยังโชคดีคักกว่าเมื่อวานอีกจ้ะ ดอกปักใหญ่หนึ่งสร้างอัน ขึ้นมาอันนั้นฤดูอันหนาวคักเนาะจ้ะเนาะ เห็ดผึ้งหวานแหม จะนึกว่าสิบ่มีเห็ดผึ้งหวานให้เกิดให้เก็บแล้วเด้อ แล้วเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ แต่ที่ไหนได้นี่จ้ะ เล็มเอาดอกน้อยๆมันจ้ะ เดี๋ยวจอยสิพากลับบ้านเป็นแกงหน่อไม้แล้ว จะหิวข้าวแล้ว ข้าวเหนียวลูกก็ว่าอยู่ บ่มีฮอดอันผู้สินึ่งข้าวเหนียวถ่าจ้ะ อาทิตย์เพิ่นก็เฮ็ดโคมไฟอยู่ อุ้ย เห็นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง อาทิตย์เพิ่นเฮ็ดโคมไฟอยู่จ้ะ กับอันลูกเขย แต่ว่าก่อนสิพาเข้าบ้าน จอยสิพาไปแวะซื้อของอยู่นั่น อยู่อันร้านขายอันอาหารก่อนจ้ะ อันจอยสิพาไปซื้ออันอีหยังวะล่ะ ซื้อน้ำโค้กน้ำหยังนี่ล่ะจ้ะเนาะ อาทิตย์เพิ่นก็สั่งซื้อของเพิ่นนำ เดี๋ยวก็สิพาเลยไปเบิ่งอันผักเบิ่งผลไม้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอันผักผลไม้ที่จอยอันสิใส่แกงหน่อไม้จอยก็มีแล้วล่ะ แต่ว่าก็สิไปเบิ่งเพิ่มเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแน่นี่จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า เห็นบ่จ้ะ ขามันน่ะเหลืองงามคือหยังนี่จ้ะ พุ้นน่ะ จอยสิถ่ายให้เบิ่งนะจ้าเด้อ ไปจ้า เห็นบ่ล่ะจ้ะ ดอกน้อยโพด <laughs> พาเล็มจักบาท พาเล็มมันพอได้ไปใส่แกงหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ อัน มื้อนั้นอันไปใส่อันก๋วยเตี๋ยวจ้ะ โอ้ แซ่บคักหลาย เห็ดอันนี้ไปใส่ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อแม่จ้ะ อันที่มาดามเพิ่นเฮ็ดอันแหนม อันแหนมเห็ดมาให้กินมื้อนั้น โอ้ ก็แซ่บเอาตายว่าพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เพิ่นเฮ็ดอันเฮ็ดแหนม อันแหนมเห็ด เฮ็ดแหนมพอไว้อีกละ เว้าลงหน้าลงหลังจอยก็ได้ หิวข้าวแล้วเว้าไปทั่วพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันแหนมเห็ดมาจ้ะ ปีที่แล้วเพิ่นเฮ็ดก็แซ่บคือเก่า ปีนี้เพิ่นเฮ็ดก็แซ่บคือเก่า เพิ่นน่ะฝีมือขนาดเพิ่นเฮ็ดกับข้าวน่ะ หมกหน่อไม้แกงหน่อไม้เพิ่นนี่แซ่บขนาดเด้อจ้ะ ได้มาดามเห็ดเพิ่น เพิ่นเฮ็ดอาหารอีสานแซ่บจ้ะ กินแล้วก็ต้องได้ขอห่อพร้อมพุ้นละ <laughs> อาจารย์น่ะ ไปจ้า ไปไปไป จอยสิพาไปซื้อของแล้ว